มาครับมารวมกันพี่บอลเข้ามาดิมาครับมามามา
บ้าบ้าฟ้าไม่อยู่ข้างพี่
เอาถือเอาตะหลิวมามอบให้นะเตาเตาใครมาถือไม่ได้นะครับ คือวันนี้แกเอามาให้พวกเราด้วย มาจากตลาดพอดีขายของเสร็จก็เลยหิ้วมา อ่าเชิญครับ
วันนี้มาลองเรื่องอะไรคะ
ครับวันวันนี้มีพ่อค้าแม่ค้านะครับจากตลาดยิ่งเจริญนะครับ ซึ่งได้รับความเสียหายจากกรณีเท้าแชร์นะครับเท้าแชร์ เอ่อเชิดเงินหนีไป ซึ่งเมื่อสักครู่สอบถามแล้วเนี่ยมูลค่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยน่าจะหลักร้อยล้านนะครับหลักร้อยล้านบาท เอ่อผู้ที่เอ่อแม่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยหลักร้อยคนนะครับแล้วก็มีการไปตามที่บ้านแล้วก็ไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะให้น้องเขาอธิบายให้ฟังนะครับ อาเชิญครับ อ่ามาอธิบายหน่อย
เริ่มตั้งแต่เราไปรู้จักกับเท้าแชร์คนนี้ได้ยังไง
ท้า
เราไปร่วม
สิบปี
เท้าแชร์ก็เกิดขึ้นมาตั้งเกือบยี่สิบปีที่แล้วอะค่ะ เขาก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดยิ่งเจริญ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจกัน เราก็เลยเล่นกันมาตั้งแต่กลุ่มเล็กๆ มีแต่กลุ่มเพื่อนฝูงกันเองค่ะ จนความน่าเชื่อถือมันเป็นสิบปี มันก็เกิดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เป็นองค์กรใหญ่ แต่ว่าหัวหัวเรือเขาได้เสียชีวิตไป ก็เลยเหลือแต่ภรรยาเขา ภรรยาเขาก็
รับต่อ
รับต่อทำต่อ ซึ่งเราก็เกิดความเชื่อเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ
ไว้ใจ ใช่
เราก็เลยเล่นมาเรื่อยๆเพราะว่าเขามีแผงขายที่อยู่ในตลาดด้วย หลังจาก หลังจากที่รู้ว่าเขาเอ่อ หนีไปก็เพราะว่าวันที่สิบสามเขามาเก็บวันสุดท้าย วันที่สิบสี่เขาไม่มาเก็บ แล้ววันที่ที่สิบห้าเขาต้องจ่ายจ่ายเงินทุกคนในการเปียร์แชร์ เพราะว่าเป็นมือสุดท้ายแล้ว รวบรวมมาหมดแล้ว ก็ประมาณ
หลายสิบนะ
เก็บทุกวัน
เก็บทุกวันค่ะ เก็บทุกวัน
มือละสามร้อยบาท
ประมาณประมาณรวมแล้วมือสุดท้ายเนี่ยนะคะคร่าวๆคร่าวๆที่ที่สอบถามมานะคะ
หลายสิบนะ
หลายสิบล้านค่ะ หลายสิบล้าน ยังไม่รวมคนที่เล็กๆน้อยๆที่เขาเปีย
คนนอกด้วย
อันที่เขาเปียไปแล้วเนี่ยคือไม่เกี่ยว แต่จะมีแชร์ใหญ่ซึ่งพ่วงมาเงี้ย มันเพิ่งเริ่มแชร์ใหญ่กับแชร์เล็ก ก็
เพิ่งเริ่มก็หลักล้านเหมือนกันเพิ่งเริ่ม
หลักสิบล้านเลยค่ะหลักสิบล้านเลยแต่ว่าเจ้าละหมื่นสองหมื่นสี่หมื่นแปดหมื่น
เพิ่งเริ่มได้หนึ่งเดือนหลักล้าน สองแสนก็มี
สองแสน แต่ ก็เลยรวมแล้วน่าจะสิบล้านค่ะ
ที่บอกว่าเออวงใหญ่เนี่ยหมายถึงว่าเพิ่งเริ่มแล้วมีการเพิ่มมูลค่าแล้วปิดไปเนี่ยใช้เวลากี่วันนะคะ
อ่าที่วงใหญ่เนี่ยเริ่มมาประมาณสักสิบสิบปีวงใหญ่เนี่ยสิบปี เพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ หมายถึงว่าที่เราเริ่มเล่นกันครั้งล่าสุดเนี่ยครับ
อ๋อเดือน
เออที่ที่บอกว่า
เดือน
ครึ่ง
มูลค่าเยอะๆอะไรเนี่ย
เดือนกว่า เป็นแชร์รายวัน
ที่มูลค่าเยอะเป็นแชร์รายวัน
แชร์
เขา
เป็นวงเล็ก
แชร์เนี่ย
เล่นแชร์รายวันกันไหมค้า
เป็นแชร์รายวันค่ะรายวันแชร์เล็กอ่ะ
ไม่ใช่รายเดือน เททุกวันส่งทุกวัน
แชร์เล็กเนี่ยจะมีระยะเวลา เวลาเจ็ดเดือนส่วนแชร์ใหญ่เนี่ย
เจ็ดเดือน
หนึ่งปีหนึ่งปีค่ะ
คือแม่ค้าเขาจะเล่นเพื่อเอามาจ่ายค่าแผงอ่ะ มาจ่ายค่าแผงค่าอะไรกัน
ส่วน ส่วนน้องๆแชร์ใหญ่
แชร์แชร์เล็ก มือละ
สิบ
เนี่ย
สามร้อยต่อวัน
วันห้าพันค่ะสิบวันห้าพัน
สิบวันห้าพันมือหนึ่งแต่บางคนก็เล่นสิบมือ
บางคนอู้บางคนยี่สิบห้าก็มี
แต่ถ้าเกิดน้องๆพนักงานก็จะเล่นแค่มือสองมือเพื่อเป็นเงินเก็บอย่างเช่นเขาจะมาเก็บทุกวันค่ะ
แต่แล้วกลับบ้าน
ทุกวันเนี่ย อ่ามันจะเป็นสิบห้าวันเปียทีหนึ่งแต่ว่าเขาจะมาเก็บวันหนึ่งห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
เดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึงครับพี่เดี๋ยวโทรกลับครับ
ถ้าคนเล่นสิบมือก็ห้าพันห้าพันห้าพัน
ต่อวันนะพี่
ต่อวันนะคะ
ถ้าแชร์เล็กเก็บวันละสามร้อย
อ่า
ใช่เก็บวันละสามร้อยสามร้อย
มันมันมีหลายวงอะค่ะพี่มีหลายวงมาก
ความเสียหายรวมทั้งหมดนี่หลักร้อยไหมครับเนี่ย
แล้วก็มีข้างนอกด้วย
ความเสียหายหลักร้อยล้านค่ะ หลักร้อยล้าน
แล้วหลังจากที่เขาไม่จ่ายผลตอบแทนเราวันที่สิบห้าเราทำไงต่อ
ก็เริ่ม
ก็
คุยกัน
ก็ ก็เริ่มคุยกันก่อนค่ะว่าจะว่าจะเอายังไงบางคนก็บอกว่าเขาเป็นคนดีให้เขาคงไปเข้าพรรษาค่ะเพราะว่าวันที่สิบเพราะว่าวันที่ประมาณวันที่สิบเนี่ยเขายังเดินมาคุยเลยว่า
รอก่อนนะ
รอก่อนนะเดี๋ยวหนูไปทำบุญก่อนเดี๋ยวหนูไปขอทำบุญก่อนเข้าพรรษาก่อนเดี๋ยวหนูกลับมานะ
ลงดูไว้
ไม่เจอกันนะ แต่เขาจะมีคนมาเก็บทุกวันค่ะคือลูกหลานเขาอะค่ะ
มีตัวแทนมา
มีตัวแทนมาเก็บทุกวัน
ใช่เป็นลูกเขาเป็นหลานเขา
แล้วแล้วแล้วจากนั้นยัง
หลังจากหายไปได้ไปตามที่บ้านมั้งไหมครับ
ตามมาแล้วค่ะ
ไปตามที่บ้านมาแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ไม่เหลือแล้วค่ะ เก็บยันเครื่องซักผ้าเลยค่ะ
แม้แม้แต่ แม้ แม้แต่ช้อนสักคันหนึ่งยังไม่เหลือเลยมั้งคะ
ก็คือบ้านโล่งหมดเลยโล่งไม่เหลือ
ค่ะ ลูกหลานอะไรก็หอบหอบไปหมดเลยค่ะ
ไปหมดเลย
เสื้อผ้า
ไม่ไม่อยู่แล้วค่ะ
เสื้อผ้าก็ไม่มีค่ะ แล้วก็ ลูกหลานเขาที่ขายแผงอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญก็ปิดเงียบเลยค่ะทีเดียวไปเลยค่ะ
ไปกันหมด
เหมือนเหมือนหอบไปกันหมดเลยค่ะเหมือนวางแผนไปแล้วค่ะ
ไปกันหมด แล้วก็โทรไปก็บล็อกเบอร์บล็อกไลน์บล็อกทุกอย่าง
อืม โอเคนะครับ
ส่วนตัวพี่เองนี่
อ่ะเอามามอบให้ใครเอามอบให้ไป
เป็นกำลังใจช่วยหน่อย
มอบให้ตำรวจด้วยมอบให้ถ่ายด้วยมา
หนูเอา
อ่ะเดี๋ยวไปมอบให้น้องน้องเป็นตัวแทนรับมอบไปเป็นแม่ค้าเอามามอบให้
เอาไปเอาเอาเอาไว้ข้างล่างไหม
เป็นสัญลักษณ์อะไรอ่ะ หมายถึงอะไรที่เรามาเนี่ย
หมายถึงว่าพ่อค้าแม่ค้า
อุปกรณ์ครัว เป็นพ่อค้าแม่ค้าอาชีพของเรา
อย่างของหนูขายเครื่องครัวหนูก็มีน้ำใจอ่ะมีมีแค่นี้ค่ะ
ครับ ซึ่งวันนี้เราเดือดร้อนนะมามาหา
หมด หมดเนื้อหมดตัวแล้วค่ะไฟไหม้ไฟไหม้มานะคะ เพิ่งเพิ่งผ่อนคลายจิตใจ
โอ้
มามาโดนโกงใจอีกแล้วค่ะไม่เหลือเลย
อยากให้ตำรวจกองปราบช่วยอะไร
ช่วยตามจับ ให้เขามาพูดคุยหน่อยนะคะ อยากได้เงิน
นี่ปลาทูเหรอเนี่ยป้า
ตอนนี้
เอาปลาทูมานะเอานี่ขายปลาทูใช่ไหม อ๋อคือโดน
มานะ
มีการอัปเดตในหน้าเฟซไหม ไม่มีค่ะ ปิดหมดแล้วค่ะ
แต่แต่มีเราก็เก็บไว้ให้นะคะ
เอกภพ เอกภพ
แต่มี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  มีมี
อันไหนบอกเขามาเป็นร้อยคนทำไมเสียงเบาจังอ่ะไม่ไม่มีใครเสียงไม่ออกไม่ส่งเสียงกันเลย ส่งเสียงกันหน่อยดิ ส่งเสียงกันหน่อยมาเป็นร้อยคนไม่ใช่เหรอแม่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
ร้องไห้แทนได้ไหมคะถ้าให้ส่ง
ให้ส่งเสียงห้องไหนครับส่งเสียง
ได้เลยได้เลยเอาโอเค
เสียงเพราะตอนนี้เสียงหายกันหมดแล้วค่ะ
ช่วยกันหน่อยนะคะ
ช่วยกันหน่อยบอกช่วยเอาฝากช่วยหน่อยครับ
บอกบอกบอกขอเขาช่วยให้หน่อย ช่วยหน่อยนะคะ
ทุกวันนี้ร้องไห้กันจนไม่มีเสียงแล้วค่ะ
โอเค อ่ะปลาขึ้นไปปลา เอาชื่อก่อนเอาชื่อก่อนเอาวางไว้ก่อนจะได้ไม่หนักลงวางไว้ก่อน
ชื่อชนลดาชอช้างลอลิงลอลิงรอเด็กสระอา
เมื่อก่อนตอนแต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่
ร้อย
รวมกันทั้งสองวง
ร้อยกว่าค่ะ
ร้อยกว่าคน
อันนี้แค่มานี่ส่วน หนูไม่ได้โทรศัพท์นะคะที่มาเนี่ยแค่แค่ คนนอกก็มีนะคะพี่
ก็รวมกันก็คือร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคนนะคะ
ร้อยค่ะ เกินร้อยเลยค่ะ
เกินร้อยค่ะพี่
ร้อยแล้วมั้งคะ
ประมาณประมาณสามร้อยคนอ่ะหนูว่านะคะประมาณสามร้อยคนพี่ ไม่ใช่ไม่ถึงไม่ใช่ร้อยหรอกเพราะเนี้ยส่วนน้อย
สามร้อย สามร้อยคนโอเค รวมทั้งหมดเลยจะประมาณสามร้อยคน
คนนอกตามหมู่บ้านเขาก็เล่นนะ
อืม อืม
ตามหมู่บ้านเขาก็โดนกันหลายแสน
ค่ะ
แต่อันเนี้ยเขาไม่รู้นะคะไม่รู้นะคะที่มากันเนี่ยเนี่ยคือส่วนน้อยนะ
อืม
ที่แบบ
ไม่ได้ดอก
ที่แบบว่าคุณเอกเขาจะช่วยก็ก็มาเลย
ไม่ทำไมเราถึงเราถึงเชื่อใจเขาตั้งแต่นั้นหรือว่าเราเล่นมานานแล้วเราคิดว่าเขาจะไม่ทำอย่างกับเรา
เล่นมานานค่ะ สิบปี
ไอ้ง่ายตั้งแต่รุ่นแม่หนูอะ
อืมเขาอายุประมาณเท่าไหร่คะคนนั้น
สิบกว่า
หกสิบเนาะ
หกสิบกว่าพี่พ่อแม่หนูห้าสิบแปดเรียกพี่อะก็ไม่แน่ใจ
อะไรตอนนี้มั้ง
ก็คือคนขายของในตลาดนั่นแหละ
ถ้าเขาดูอยู่ถ้าเขาดูอยู่
เขาเขาดูอยู่เขาก็คงจะเห็นใจเราเพราะเราก็ไม่เคยเที่ยวว่าพี่พี่มาคุยกันเถอะจะยังไงก็ได้จะผ่อนให้ก็ได้ จะให้ยังไงก็ได้มาคุยกัน ให้มาคุยให้ติดต่อให้คุยกันดีกว่า
พอไม่เจออะไรเลยรู้สึกไง
ไปไปไปไม่เจอคนอยู่พอดีหลานเขาเข้ามา บ้านเป็นบ้านของของสามีที่ตายไปแล้วของเป็นเป็นบ้านเมียหลวงบ้านทรงไทยใหญ่ๆ เข้าไปหนูก็บอกว่ามาหาพี่น้อยเขาบอกว่า โทรไปไม่ได้บล็อกไปแล้วไม่รู้ว่าไปไหนหนูเลยบอกว่าขออยู่ในบ้านหรือเปล่าเขาบอกว่าเข้ามาดูเลยเขาเก็บไปหมดกระทั่งเครื่องซักผ้า
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
เขาโกงแล้วแบบนี้เขาโกงแล้วทีแรกมันเป็นวันหยุดคิดว่าเขาหยุดไม่ทำงาน
รู้แน่ว่าโดนโกงแล้ว
โกงแล้ว
ขาอ่อนไหมคะตอนนั้น
ใช่แล้วมาบอกทุกคนทุกคนบอกว่ารอเขาก่อนเขาจะมาเคลียร์ให้หนูบอกไม่มาแล้วเขาเขาเก็บไปหมด
ไม่ได้แล้วเพราะเงินเราไปกันหมดแล้ว
ไม่ใช่แล้วแล้วสงสารตัวเองด้วยทำมาทั้งชีวิตอะพี่ทำเหนื่อยอะเหนื่อยมาก
เพราะว่าโทรไป คนหลับอดนอนเหนื่อยมาก
อดหลับอดนอนเหนื่อยมากทำให้เขาอย่างเดียวอะแล้วพอเราจะได้จับเงินแล้วเราไม่ได้จับอะพี่ เหมือนกับพี่อะพอจะได้เงินเดือนแล้วพี่ไม่ได้อะพี่ก็ทำเหนื่อยอะ มันก็สงสารตัวเองเนี้ย
และเหมือนกับว่าเพิ่มหนี้ให้ตัวเองอีกด้วย
เออเพิ่มหนี้
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ โอเค มามา เอาของไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างจ้าสวัสดีครับ โอเคครับมา กองสี่กองสี่โอเค เอาเชิญครับมาเลยครับ
พี่ดูตัวอย่างไหมดูตัวอย่างการการโอนไหม นี่เนี่ยผมมากันแล้วตัวอย่าง เออเรารอกันหน่อยแล้วลองดูดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอาของมามอบให้ก่อนครับเป็น
ยกเตากันมาเลย
แม่ค้า
โอ้อะไรอ่ะคืออะไรเอามา
มอบให้ตำรวจแล้วเป็นแม่ค้า
ไม่เกินสามพันนะ
เอาอันนี้หกร้อย
ถือว่าสินน้ำใจโอเคครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคครับ
รับไม่ต้อง
ครับ สดก็มาโอ้โห
อ่าอ่าเชิญครับเชิญครับ
พอแล้วพี่พอแล้ว
โอเคครับมาป่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ
แล้วนี่ยังไงโดนหลอก
อ่าเล่าให้พี่ฟัง
เล่นแชร์ เอาคนเดียวไม่ต้องเล่าแทรกเอาเอาเอาเฉพาะคนที่รู้เรื่องสักคนหนึ่งเดี๋ยวพี่จะได้จะได้ไม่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 พันกันประมาณ
ตอนนี้อันนี้เป็นแชร์เก่าแก่ค่ะ ที่เล่นกันมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ
อืม
จากกลุ่มเพื่อนเล็ก ๆ แล้วก็คนขายในตลาด
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านมา ยี่สิบ ปีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เล่นเยอะกันมาเรื่อยๆเยอะกันมาเรื่อยๆด้วยความไว้ใจ
อืม
หลังจากที่ สามีเขาตายเขาเสียคือแชร์แชร์เนี้ยจะมีสาสามีภรรยา
อืม
อ่าคู่กันเดินคู่กัน
อืม
แต่สามีเขาเสียไปอ่าเมื่อ ปีที่แล้ว
ก็อ่าอย่างงี้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวนักข่าวถ่ายรูปก่อนได้ครับเดี๋ยวไอ้เรื่องสอบสวนเดี๋ยวอาจจะต้องต้องสัมภาษณ์เขายาวข้างใน
โอเค
ก็เดี๋ยวถ้าถ่ายเดี๋ยวอ่ะ
โอเคนะ
ที่เก่าแก่ทั้งสามคนสามสี่คนเข้าไปคุยกับพี่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวที่เหลือรอข้างนอกเพราะว่ารอรอนิดนึงเดี๋ยวพี่จะมีเดี๋ยวผมจะมีเดี๋ยวผู้กำกับจะมีรายละเอียดให้ลงชื่อนามสกุลที่อยู่หมายเลขประชาชนเบอร์โทรเพราะว่ามันมากันเยอะอ่าเสียเวลากันจะรอกัน อ่าส่วนหนึ่งก็เข้าไปประมาณสักสามสี่คนให้ให้พี่สัมภาษณ์ให้พี่สอบสวนหน่อยว่ามันเป็นอะไรยังไง แล้วก็ที่เหลือลงรายละเอียดนี้ให้พี่หน่อยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยดูให้ลงรายละเอียด เพื่อว่าเดี๋ยวพี่จะติดตามติดต่อมันจะได้ง่ายๆนะอ่ะสามสักสามคนใครที่เก่าแก่สุด
ใครที่
ยกมือ
ร้านสี่
ร้านสี่เยอะก็ได้ยกยก
สี่มาก่อน
จอนนี่จอนนี่
สิบปี
จอนนี่มา
ไม่อันนี้คน